ทีนี้คำว่าช้าๆชัดๆเอาง่ายๆให้ท่านพิสูจน์ถ้าท่านฟังอยู่นะ หลับตาลง ในขณะที่หลับตาลง อย่าเพิ่งขยับนะ เอาจิตไปจับไปรับรู้ที่มือขวา พอเอาจิตไปจับไปรับรู้โดยที่มือไม่ขยับนะ เราก็จะรู้โฟกัสเฉพาะแค่มือขวา ต่อไปค่อยๆขยับมือยกขึ้นช้าๆไม่ต้องดูใช้จิตไปดูตานี่หลับไปเลย แต่เอาจิตไปดูเมื่อเราค่อยๆยก ช้าๆเมื่อยกช้าๆจิตเราเนี่ยจะสังเกต ความรู้สึกหรืออาการขยับอาการเคลื่อนไหวที่มือ นั่นแหละ ท่านจะสามารถจับรายละเอียดการถูกสัมผัสการขยับการยก การเคลื่อนของมือ เมื่อเราสังเกตรายละเอียดสังเกตอาการเหล่านี้ได้ชัดในขณะที่ยกขึ้น เราก็นึกเรียกในใจว่า ยกหนอ หรือมือกำลังยกขึ้นหนอ เรียกชัดๆตรงๆห้ามเร็วห้ามถี่ ดูไปค่อยๆขยับยกขึ้น ค่อยๆเอาลง เนี่ย แต่ใช้จิตในการดูในการสำรวจ ในการกำหนดรู้จิตเราเรียกชื่ออยู่ในตัวแต่ อย่าเร็ว สังเกตให้ดีรู้ให้ชัดค่อยเรียกตามอาการ เนี่ย ถ้าอย่างเนี้ยความหมายคำว่าช้าๆชัดๆมันจะได้อาการที่ตรงจริงๆเป็นปัจจุบันจริงๆนั่นคือ อารมณ์ของมหาสติปัฏฐาน คำที่ว่าหนึ่งหนอหรือหนึ่งการกำหนดรู้ตัดภพชาติได้เจ็ดชาติก็ตัวนี้แหละ ตัวที่จิตเราเห็นอาการ เข้าใจอาการสังเกตที่มันเกิดขึ้น รู้สึกยังไง จับได้แบบไหนเรานึกเรียกตามอาการเหล่านั้นตรงๆเป็นปัจจุบัน ถ้าอย่างเนี้ยทั้งช้าทั้งชัดทั้งตรง คือจิตมันไม่ไปไหนแล้วอ่ะจิตมันเป็นปัจจุบันขณะที่กาย หรือดูที่เวทนาก็คือในฐานทั้งสี่ในมหาสติปัฏฐาน อย่างเนี้ย ถ้าจิตอยู่อย่างเนี้ยมันจะตัดภพชาติได้ไปยิ่งปฏิบัติมากมันก็ตัดมากขึ้น มันจะมากกว่า7ชาติโดยซ้ำไป อย่าลืมว่า ภพชาติถ้าเราไม่ปฏิบัตินะภพชาติที่เราต้องเวียนว่ายตายเกิดอ่ะ มันเป็นอสงไขย คือนับไปแล้วยังไงก็นับไม่ได้เอาให้ทีละเจ็ดทีละเจ็ดนับไปเถอะ จนมันทบต้นทบดอกทบยอดจนนับกันไม่ได้ นั่นแหละถึงได้หนึ่งอสงไขย หมายถึงภพชาตินะ ไม่ใช่เวลานะ ไม่ใช่เวลาเป็นนาทีเป็นวินาทีไม่ใช่ แต่ตายเกิดตายแล้วเกิดนั่นแหละหนึ่งชาติ แล้วทีนี้จะเกิดอีกกี่ชาติ อีกหมื่นชาติแสนชาติเป็นโกฏเป็นกัปนับได้หมดเลยแต่อสงไขยคือ มันนับแล้วยังไงก็นับไม่ได้ เพราะมันมากกว่านั้น ทีนี้เราจะตัดยังไงถึงจะให้จะเห็นผลน่ะ เราต้องทำแล้วทำอีกไม่ต้องไปสนใจมัน แต่ถ้าตราบใดท่านค่อยๆกำหนดรู้ ช้าๆชัดๆตรงๆนี่แหละ ตัวนี้แหละจะทำให้ภพชาติ มันเหลือไม่เท่าไหร่ ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะตัดเท่าไหร่แต่ ทำไปเถอะ จะรู้เองเมื่อถึงเวลาที่ อีกไม่เกิน7ชาติ นะ ก็นี่จากการกำหนดของเราทีละหนอนี่แหละ ค่อยๆทำค่อยๆปฏิบัติค่อยๆฝึกเอาแต่ก่อนอาตมาก็คิดว่ากูพยายามทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เหลือน้อย แต่พอมานั่งคิดไปคิดมาแล้วไอ้ห่าอีกไม่รู้กี่อสงไขยว่าที่กูจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอะ ก็ในเมื่อ เราได้มีโอกาสรู้วิธีตัด รู้วิธีที่จะทำให้มันจบภพจบชาติได้ เมื่อรู้วิธีมันไม่พอ มันต้องลงมือลุยเลยต้องลงมือทำจริงๆ